เข้ามาในช่องของ RMC Free Net Channel นะครับ วันนี้ก็มีไฟล์ RMC Korea นะครับ หรือว่าเกาหลีใต้นะครับ ก็คือไฟล์ของเกาหลีใต้ สิบห้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ใช้งานท่อง เน็ต VPN Http injector นะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็คงจะอยู่ที่จุดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ RMC ก็อยากจะมีเสียงพูดมาให้ท่านผู้ชมได้ได้มองเห็นบ้างนะครับ หรือว่าได้รับฟังบ้างนะครับ โดยเฉพาะบางครั้งอาจจะไม่ได้พูดก็คงต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาดูมาชม แล้วก็สามารถดาวน์โหลดไปได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ตามที่ได้ระบุไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใช้งานได้อยู่ ห้า วันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ดาวน์โหลดด้วย ได Google หรือ Google Drive นะครับ หรือว่า app Chrome นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครไม่ทราบก็เข้าไปดูในคลิปที่ได้แนะนำไป แต่ว่าในส่วนคลิปนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ วันนี้ RMC ได้รีวิวด้วยแอป X Recorder นะครับ รับรองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เข้ามาติดตามถ้าหากภาพจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆนะครับ วันนี้ RMC ก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับ ได้เข้าทดสอบทดลองดูนะครับ ในส่วนของโปรที่ใช้นะครับ ก็คือ ซิม ทู มีโปร line นะครับ แล้วก็เป็นออนไลน์ Champion Sim นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ เราก็ทำการคลิกไปที่ไฟล์เลยนะครับ ไฟล์ก็จะวิ่งเข้าไป Http injector โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ยากนะครับ การดาวน์โหลดนั้นหลายคนบอกว่ายากแต่ขอให้มีอีเมลนะครับ หรือว่า Gmail นั่นเองนะครับ คลิกเริ่มเลยนะครับ เมื่อการเชื่อมต่อติดนะครับ ก็จะเกิดรูปกุญแจแล้วก็เมฆฝนฟ้าคะนองกลายเป็นเมฆขาว เราก็สามารถที่จะออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ในแอป YouTube ท่องอินเทอร์เน็ตได้ หรือในแอปอื่นๆที่ใช้เน็ตนะครับ โดยที่เราไม่มีโปรเน็ตในส่วนของซิมนี้โปรนี้นะครับเห็นไหมฮะก็จะใช้งานได้นั่นเองนะครับหลายคนก็ไม่เข้าใจก็ลองกลับของ RMC Free Net หรือว่า RMC Ruankaew Mobile Channel มาก็คงจะทำได้ง่ายนะครับ เห็นไหมฮะผมก็จะเปลี่ยนแปลงในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเซิร์ฟต่างประเทศบ้างนะครับอาอาจจะไม่ใช่ SG จะใช้ SG เป็นหลักแต่ว่า SG ที่ RMC Free Net Channel ได้แจกไปก็เป็น SG รายเดือนนะครับ เพื่อให้ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่จะใช้งาน เน็ต VPN ในยุค สองพันยี่สิบ ได้นั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ RMC Free Net Channel ต่อไปวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ